ตัวตนที่แท้จริงของฉัน คือ คือ เอาใหม่ ตัวตนที่แท้จริงของฉันคือ ไม่กล้าบอกใครเลยอะ <laughs> ฉันไม่รู้ ไม่ เอาใหม่ ฉันไม่อยากเป็นใครทั้งนั้น เพราะฉันคือ อีแพงโอ้ไม่ช้างลืมโค้งโอ้ ตัวตนที่แท้จริงเหรอ ฉัน คือมาเฟีย ที่เพื่อนของแกมันติดหนี้ฉันนะแล้วมันก็ เป็นคนเอาแกมาเป็นคนอะไรเนี่ย ไปเรียนก่อน มาเฟียคนนี้ต้องไปเรียนก่อน กี้มันเป็นภาพลวงตา จริงๆแล้วเราเป็น เราเป็น อัลฟา บอกของงี่เง่าพวกนั้น มันปกปิดกินไม่ได้ เจ้าก็รู้ อัลฟาคืออะไร ไม่ได้เรื่องเลย เอาใหม่ ตัวตนจริงแล้วอ่ะเป็นอะไร รู้ปะ คือเราอ่ะเป็นเงาะป่าเว้ย บูบูบู ตัวตนที่แท้จริงของเขา <laughs> มานานหน่อยไหม อีกแล้ว ฉันเป็นอีแพงใช่ไหม แกฉันจะฆ่าแก